ยูซับสวัสดีวัยรุ่นลางดาวทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ ผมบอล PixrPulse เอง และในที่สุด Hyacine ก็ได้เข้ามาให้เราเล่นกันไปที่เรียบร้อยแล้ว ตัวละครนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ในคลิปนี้นั้นผมพาทุกคนไปพูดถึงทุกอย่างของ Hyacine ทั้งวิธีการเล่นวิธี build ทีม comp ดูจบแล้วบรรลุศาสตร์การเล่น Hyacine อย่างแน่นอน และก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนะครับ ผมมีไลฟ์ทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่2ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ถ้าเกิดว่าอยาก enjoy ก็แวะเข้ามาได้ หรือว่าถ้าเกิดว่ามีคำถามลิงก์ Discord ก็อยู่ใต้ description นะครับ เอาล่ะ เราไปเริ่มต้นไกด์กันเลย Hyacine นั้นคือตัวละครความทรงจำที่เป็น healer แต่ว่า role ของ Hyacine นั้นค่อนข้างจะหลากหลายมากๆ เป็นทั้ง healer damage dealer ก็ได้ และเป็น buffer ได้ด้วย ซึ่ง buff ของ Hyacine นั้นจะนำมา buff ตัวละครที่มี mechanic การทำ damage แบบ scale HP เป็นหลัก เช่นเบลดเมเดหรือว่าเป็นน้องข้าว จุดเด่นของน้องนั้นอยู่ที่การ buff Max HP ให้กับเพื่อนร่วมทีมถึง 30%ซึ่งตัวละครที่ผมได้บอกไปนั้นชอบชอบเวลาตัวเองหรือว่าเพื่อนในทีม HP เยอะๆนะครับ และถ้าเกิดว่าในทีมของน้องข้าวเนี่ยน้องก็จะเก็บ ulti ได้ไวมากขึ้นเช่นเดียวกัน ซึ่งเรายังไม่รวมการ heal ที่เด้งจากพรสวรรค์ของไอก้าหรือว่าผู้ความทรงจำของน้องนั่นเอง และการทำงานของมันก็ง่ายแสนง่ายนะครับผม เมื่อเพื่อนร่วมทีมยกเว้นไอก้ามี HP ลดลง และเมื่อเริ่มต้น turn ของเป้าหมายตัวใดก็ตาม หรือหลังจากที่ตัวละครดังกล่าว action แล้วไอก้าก็จะใช้ HP 4% ของ HP สูงสุดของตัวเอง และฟื้นฟู HP ให้กับเป้าหมายฝ่ายเราที่ HP ลดลงเท่ากับ 2%ของ HP สูงสุดของ Hyacine บวกกับอีก 20 ซึ่งอันนี้นั้นมันนับ turn มอนด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็ดูไม่ได้เยอะอะไรนะ ยังครับผมยังมีอีก ถ้าเกิดว่า Hyacine นั้นอยู่ในสถานะฟ้าหลังฝนที่จะติดได้หลังจากกด ulti เนี่ย เมื่อไอก้าน้อยปล่อยเอฟเฟกต์รักษาของพรสวรรค์จะฟื้นฟู HP ให้กับเป้าหมายฝ่ายเราทั้งหมดเพิ่มอีก 2%ของ HP สูงสุดของ Hyacine บวกกับอีก 20 ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอากันง่ายๆก็คือเด้ง heal หมู่ทั้งทีมนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากทำ damage ด้วย การกด skill จะทำให้ไอก้าน้อยนั้นได้รับ turn เพิ่ม 1 turn ทันที และปล่อย Rain Cloud Time to Go โดยอัตโนมัติ ซึ่งท่านี้นั้นจะเป็นการทำ damage ใส่มอนทั้งหมดเท่ากับ 20%ของการรักษาสะสมของ Hyacine และไอก้า และในการต่อสู้ครั้งนี้นั้นจะล้างค่าการรักษาสะสม 50%เป็นไง damage เบิ่มๆใช่ปะ แต่ว่า key หลักอีกอย่างคือนั้นจะอยู่ที่ ulti เมื่อกดใช้นั้นจะทำการอัญเชิญไอก้าน้อย และ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนรวมถึงไอก้าด้วย แต่ว่านั้นจะเป็น heal แยกคนละส่วนกัน ซึ่งคุณไม่ต้องไปรู้ตัวเลขหรอกครับ มันวุ่นวาย แต่ว่าก็ยังไม่หมดนะครับผม และหลังจากนั้น Hyacine จะเข้าสู่สถานะฟ้าหลังฝนเป็นเวลา 3 turn ซึ่งเรานั้นสามารถดูหมดเวลาได้ที่ใต้ไอคอนตัวละครนะคุณ ซึ่งเมื่อเริ่มต้น turn ของ Hyacine นั้น ระยะเวลาต่อเนื่องก็จะลดลง 1 turn HP สูงสุดของเป้าหมายฝ่ายเราทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น 30%บวกกับอีก 600 หน่วย ซึ่ง 30%ก็อาจจะฟังดูไม่ได้เยอะอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเราลองสภาพ ถ้าเกิดว่าเมเดย์เรามี HP อยู่ที่ 10,000 30% ของ 10,000 ก็เท่ากับ 3,000 บวกอีก 600 ก็จะเป็น 3,600 โอ้โห อย่างตึง ซึ่งปกติ HP เนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ที่ 10,000 อยู่แล้วไงคุณ มันมากกว่านั้นกันทั้งนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นคู่กับตี้แคทอลิสนั้นก็จะเพิ่มให้กับทั้งทีม ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ ซึ่งนอกจากจะ boost damage ให้กับทั้งทีมแล้วก็ยังช่วยให้น้องเนี่ยเติม ulti ได้ไวขึ้นไปอีก ส่วน skill ที่เหลือนั้นก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากสักเท่าไหร่ ก็จะเป็นแบบทั่วไปของตัวละครผ่านนี้เลยคือ skill จะทำการอัญเชิญไอก้าแล้วก็ heal ทั้งทีม ส่วนตีปกตินี่คือปกติปกตินะครับผม แต่ว่าก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือ trait นั่นเอง trait A2 บอกว่าอัตรา critical ของ Hyacine และไอก้าน้อยนั้นจะเพิ่มขึ้น 100%เมื่อรักษาเป้าหมายฝ่ายเราที่มี HP ปัจจุบันน้อยกว่าและเท่ากับ 50% ของ HP สูงสุดของตัวละครดังกล่าวแล้ว ปริมาณการรักษาของ Hyacine และไอก้าน้อยนั้นจะเพิ่มขึ้น 25%ซึ่งอันนี้นั้นบอกเลยเลยว่า Hyacine เนี่ย cri ร้อยแน่นอน แต่เดี๋ยวเราจะคุยกันอีกทีนะครับผมว่าเสื้อนั้นจะใส่อะไรกันดี และแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าจะเรียกได้เต็มปากว่าเป็นตัว heal เนี่ยมันก็จะขาดล้าง debuff ไปได้ยังไงกัน trait A4 นั้นบอกว่าการต้านทานสถานะของ Hyacine นั้นจะเพิ่มขึ้น 50%เมื่อเราปล่อย skill ต่อสู้หรือท่าไม้ตาย จะลบล้างเอฟเฟกต์ debuff ของเป้าหมายฝ่ายเราทั้งหมดตัวละ1เอฟเฟกต์อันนี้นั้นก็ของดีครับผมล้าง debuff หมู่ และเรานั้นก็ยังไม่ต้องห่วงเรื่องที่ว่ามันจะสม่ำเสมอไหม เพราะว่า trait A6 บอกว่าเมื่อความเร็วของ Hyacine นั้นมากกว่า 200 แล้ว HP สูงสุดของตัวเธอและไอก้าน้อยจะเพิ่มขึ้น 20%และหลังจากความเร็วทุกๆ1หน่วยที่เกินออกมา จะทำให้ปริมาณการรักษาของ Hyacine และไอก้าน้อยนั้นเพิ่มขึ้น 1%โดยความเร็วที่เกินออกมานั้นจะคำนวณสูงสุดที่ 200 หน่วย ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาตรงๆเลยใครมันจะบ้าไปทำ speed ถึง 400 หน่วยได้วะ แต่ว่าพวกคุณคนธรรมดานั้นทำแค่ 200 ก็เพียงพอแล้ว ถ้าเกิดว่าเรานั้นจะกด Hyacine มาเพื่ออัปเกรดทีมเมเดย์ทีมน้องข้าว หรือคุณกะกดเอามาเล่นทีมปลุกผีใน patch 3.4 อย่างเบลดเนี่ย Hyacine ก็จะมีความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน ในความเห็นของผม ถ้าเกิดว่าคุณมองแค่จำนวน cycle ที่ใช้นั้น ว่ากันตามตรงนั้นมันก็จะต่างแค่ 1-2 cycle เพียงเท่านั้น ถ้าเกิดว่าผมสมมุติให้กับว่าคุณใช้ทีมน้องข้าวได้ใช้ลุงกันเป็น heal กับใช้ Hyacine เป็น heal ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยเพียงเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเรามองแค่ผิวเผินนะทีมที่ใช้ลุงกันนั้นก็อาจจะจบ 1-2 cycle ส่วนทีมที่ใช้ Hyacine นั้นก็จะจบ 0-1 cycle แต่ว่าอะไรแบบนี้มันใช้วัดไม่ได้ใน MOC รอบนี้ เพราะว่า buff มัน bias มากๆ และมอนก็ bias มากๆเหมือนกันที่ห้องบน หรือว่าจะ content อื่นๆเองก็ bias เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะปั้นทีมหนึ่งให้สุด คุณเปิดได้เลยครับผม ในตอนนี้นะมันอาจจะยังไม่แตกต่าง แต่ถ้าเกิดว่าในระยะยาวนั้นมันจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนแน่นอน และผมบอกแล้วนะครับผมว่า rerun ไม่มีจริงหรอกครับผมไอ้พวกคนเจ้าชู้ทั้งหลาย เดี๋ยวคุณก็ไปซบอกตัวละครใหม่กันหมดอยู่แล้ว เดี๋ยวผมนั้นจะยกตัวอย่างเคสให้เห็นกันคร่าวๆคือเช่นทีมเบรกคุณนั้นสามารถใช้ heal ฟรีที่เป็นลุงกันได้ ซึ่งตอนที่หลิงชาเข้ามาใหม่ๆเนี่ยความต่างในแง่ประสิทธิภาพนั้นยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น จนกระทั่งฟิลเข้าตู้มาทำให้หลิงชานั้นสามารถช่วยเพื่อนเบรกมอนได้ ทีนี้ความต่างมาเต็มเลย ถ้าเกิดว่าคุณเล่นทีมเบรกที่เป็นไฟไฟด้วยแล้วเนี่ยที่ซีเรียสเรื่อง downtime ของมอนที่ล้มมากๆ คุณแทบจะบังคับเปิดหลิงชาเลยเพื่อให้คุณเล่นได้ง่ายมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นพวกยอดมนุษย์ไม่ได้ใส่ sustain เล่นอยู่แล้วแล้วก็มาอวดศูนย์ cycle อันนี้คุณสามารถข้ามตัวละคร sustain ไปได้เลย เพราะคุณก็ไม่น่าจะได้ใช้อยู่แล้ว และในส่วนเคสของ Hyacine นั้นน้องมีจุดแข็งคือการช่วยน้องข้าวเก็บ ulti นั่นเอง และเรานั้นก็อย่าลืมว่าการ heal เองนั้นก็ช่วยน้องข้าวเก็บ ulti ได้เหมือนกัน แถมการได้เพิ่ม HP เยอะมากขึ้นก็ทำให้น้องข้าวเก็บ ulti ได้ไวมากขึ้นเหมือนกัน ถือว่าดีและตอบโจทย์มากๆสำหรับทีมน้องข้าว สรุปให้สำหรับคนที่ชั่งใจว่าจะเปิดมาอัปเกรดทีม Scale HP ดีไหม ถ้าเกิดว่าคุณ main ทีมนี้นั้นคุณสามารถเปิดได้เลยมันคุ้มค่าแน่ๆ อย่างน้อยคุณก็มี full team เอาไว้ใช้ ก็ทำให้ตัวละครที่คุณชอบนั้นใช้งานได้นานมากขึ้น หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นใหม่แล้วไม่มีตัวละคร sustain ดีเลย ผมก็จะแนะนำให้คุณสามารถเปิดได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอน ส่วนคนที่มีตัวละคร sustain เยอะแล้ว หรือว่าพวกที่เป็นยอดมนุษย์หาทำเนี่ย Hyacine ก็จะเป็นเพียงแค่ตัวละครทางเลือก จะเปิดหรือไม่เปิดคุณก็จะไม่ได้พลาดอะไร แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดคุณก็จะได้ตัวละครดีๆมาใช้นั่นเอง ต่อมานั้นเรามาดูที่เอเดรอนกันหน่อยดีกว่านะครับผม กลุ่มดาวของ Hyacine นั้นอยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้มีดีมีแย่อะไรขนาดนั้น เน้นไปทางการใช้งานกับทีมเฉพาะทางมากกว่า อีกหนึ่งคือเมื่อ Hyacine อยู่ในสถานะฟ้าหลังฝน HP สูงสุดของเป้าหมายฝ่ายเราทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นอีก 50%และหลังจากทำการโจมตีจะฟื้นฟู HP 8% ของ HP สูงสุดของ Hyacine ทันที อันนี้นั้นก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับทีมที่เป็น Scale HP Base ซึ่งก็จะดีกว่า LC ประจำตัวลำดับถัดมาคือ E2 เมื่อ HP ของเป้าหมายฝ่ายเราลดลง ความเร็วทั้งทีมจะเพิ่มขึ้น 30%เป็นเวลา 2 turn สำหรับ E นี้นะผมถือว่ากลางๆ ถ้าเกิดว่าทีมของคุณใช้ speed เยอะอยู่แล้วเนี่ยก็จะเหมาะมากขึ้น ซึ่งกลุ่มดาวในนั้นก็อาจจะเหมาะกับทีมน้องข้าวมากๆ เพราะว่าเวลา HP ลดนั้นเราลดทั้งทีมทำให้ได้ผลคุ้ม แล้วก็ช่วยในการเติมผลของ speed test A6 ของ Hyacine ได้ด้วย ส่วน E4 ก็คือ test A6 ที่ได้รับการเสริมพลัง โดยทุกๆ ครั้งที่ความเร็วเกินออกมา 1 หน่วย damage critical ของ Hyacine และไอก้าน้อยจะเพิ่มขึ้นอีก 2%สำหรับกลุ่มดาวในนั้นจะเป็นการแปลง speed ที่เกินมาจาก 200 นั้นเป็น crit damage ให้ Hyacine จากที่เป็นแค่ healing bonus อย่างเดียว และลำดับสุดท้ายคือ E6 ก็ตามสูตรครับผมเป็นการเพิ่ม damage ให้กับตัวเองและทีมอย่างมากเลย หลังจากที่ไอก้านอยนั้นปล่อยทักษะภูตความทรงจำที่เป็นท่าโจมตี จะลดการล้างค่ารักษาสะสมจะเปลี่ยนเป็น 12%จาก 50%และเมื่อไอก้านอยนั้นอยู่ในการต่อสู้ การทะลวงความต้านทานทุกประเภทของเป้าหมายฝ่ายเราทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น 20% เรียกได้ว่าเร็วแรงทะลุนรกได้เลยครับผมตัวละครนี้ ซึ่งจะบอกว่าแปลงร่างเป็นตัว damage เต็มตัวก็ไม่ผิดเลย สรุป Aileron ของ Hyacine ก็คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนงบเยอะนั้นจบได้เลยที่ E0 เก่งมากๆแล้ว ส่วนใครที่เป็นสายทีมเฉพาะก็สามารถจบได้ที่ E1 หรือว่า E2 ก็ได้สำหรับ E2 นะผมมองว่ามันดีอยู่ ถ้าเกิดว่า speed ที่เพิ่มไป มันทำให้ speed ของเพื่อนร่วมทีมคุณถึงจุด breakpoint ทีมที่ใช้คุ้มนั้นก็มีอยู่ไม่กี่ทีมจริงๆ และเนื่องจากเป็นไกด์วันแรกๆนั้น อาจจะมีคนคิดท่ายากมาเพิ่มก็ได้ ยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะฮะ และหลังจากที่เราเรียนรู้เรื่อง skill กันไปแล้วนะครับ มันก็ถึงเวลาแล้วนะครับผมที่เราจะมาดูวิธีการปั้น Hyacine กัน และเนื่องจากเป็น healer นั้นวิธีการปั้นก็จะไม่ได้วุ่นวายขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าจะทำให้วุ่นวายมันก็ได้เหมือนกัน แต่เราจะทำทำไมล่ะ แน่นอนว่าเซต4ที่ดีที่สุดก็คือเซตใหม่อย่าง Warrior Goddess Wing Helm แน่ๆ ผลของเซตนี้คือเซต2นั้นจะทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้น 6%และผลของเซต4คือหลังจากผู้สวมใส่และผู้ความทรงจำทำการรักษาเป้าหมายฝ่ายเรา ที่นอกเหนือจากผู้สวมใส่และผู้ความทรงจำจะทำให้ผู้สวมใส่ได้รับ buff ที่เรียกว่าหยาดฝน โดยในแต่ละ turn นั้นจะเกิดขึ้นได้มากสุด 1 ครั้งเป็นเวลา 2 turn เมื่อผู้สวมใส่นั้นมีหยาดฝนความเร็วจะเพิ่มขึ้น 6%และ damage critical ของฝ่ายเราจะเพิ่มขึ้น 15%โดยเอฟเฟกต์นี้นั้นจะไม่สามารถซ้อนทับได้สำหรับผลของเซตนี้นั้นตอบโจทย์กับ Hyacine ที่สุดแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าคุณจะใส่ยำมันก็จะไม่ได้แย่อะไร เพราะ Day 1 ไม่น่าจะมีใครหาเซตนี้ฟูๆได้หรอก ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้โปรหรือว่าดวงดีอะไร หรือว่าใครจะใส่เซต4 speed ก็ได้ มีอะไรก็ใส่ไปก่อนได้เลย เพราะว่าผมนั้นอยากให้เราใส่ใจที่main stat กันมากกว่า ซึ่งแน่นอนว่ารองเท้าต้องเป็น speed อยู่แล้ว ส่วนเสื้อนั้นก็เป็น Healing Bonus หรือว่าเป็น HP ก็ได้ อย่าหาทำ crit damage เลยนะครับกำลูกแก้วนั้นต้องเป็น HP อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าใครจะใส่ damage ลมมันก็จะได้แค่ damage นะครับผม แต่ว่า heal เนี่ยเบาหวิวเลยนะคุณ ส่วนสร้อยนี้ถ้าเกิดว่าทีมของคุณไม่ได้สวม SP กันตึงๆสร้อย ER นั้นให้ผล heal เพียงพอแล้ว แต่ถ้าไม่ก็ไปใส่สร้อย SP ได้เลยครับผม ส่วนเซตประดับที่ใส่ได้นั้นก็มีเยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่าเซตที่เป็น Best in Slot ก็คือเซต Giant Tree ผลของเซตนี้ก็คือทำให้ความเร็วของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น 6%เมื่อความเร็วของผู้สวมใส่มากกว่าหรือเท่ากับ 135 หรือ 180 จะทำให้ปริมาณการรักษาของผู้สวมใส่และผู้ความทรงจำของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น 12 หรือ 20%ซึ่งเซตนี้นั้นให้ speed และโบนัส healing สำหรับ Hyacine นั้นก็ได้ใช้ทั้งหมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณหิวพลังงานเซตพินาโคนี่หรือว่าเซตลูชาก้าก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ผลของเซตนี้นั้นก็จะใช้ได้ไม่เต็มที่ ถ้าเกิดว่าคุณใส่เซตพินาโคนี่นั้นก็จะใช้ผลได้เต็มที่กับทีมของเบลดเท่านั้น ส่วนเซตลูชาก้านั้นก็จะเป็นตัวละครไหนก็ได้ที่ทำ damage scale ATK ถ้าเกิดว่าคุณอยากเอา safe safe ไปได้ทุกทีมก็คือเซต Broken Kill พอให้ต้านทานสถานะแล้วก็ crit damage ให้กับทีมไปเลย 10% stat goal ที่ผมจะแนะนำก็คือ HP มากกว่า 4,500 speed ตอนเข้าต่อสู้มากกว่า 200 ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณใส่ LC Herta Shop แล้วก็ใส่ Relic แล้วก็ประดับที่เป็น Best in Slot อยู่แล้ว คุณก็จะมี speed อยู่ที่ 182 ซึ่งมันขาด speed แค่ 18 หน่วยเท่านั้นที่คุณต้องหาจาก substat และเรานั้นก็มาดูกันต่อที่ LC กันบ้างสำหรับ LC นั้นง่ายมากๆ เพราะผมจะแนะนำแค่ 2 ชิ้นเท่านั้น ชิ้นแรกนั้นก็คือ LC ประจำตัว ผลของมันก็คือทำให้ความเร็วของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น 18%เมื่อผู้สวมใส่ปล่อยการโจมตีปกติ skill ต่อสู้ แล้วก็ท่าไม้ตาย จะใช้ HP ของฝ่ายเราทั้งหมด 1%ของ HP ปัจจุบัน และทำให้การโจมตีขั้นถัดไปของผู้ความทรงจำของผู้สวมใส่สร้าง damage เพิ่มเติมขึ้น 1 ครั้ง ตามประเภทภูตความทรงจำของผู้สวมใส่เท่ากับ 250%ของค่า HP ทั้งหมดที่ใช้ไป จากนั้นจะล้างค่า HP ทั้งหมดที่ใช้ เมื่อภูตความทรงจำของผู้สวมใส่ปล่อยทักษะภูตความทรงจำจะทำให้ศัตรูทั้งหมดได้รับ damage เพิ่มขึ้น 18%เป็นเวลา 2 turn โดยเอฟเฟกต์ชนิดเดียวกันนั้นจะไม่สามารถซ้อนทับกันได้สำหรับ LC ประจำตัวนะผมมองว่าค่อนข้างดีเลยในแง่ของการปั้น speed ได้ง่าย และ debuff ที่ทำให้ทีมทำ damage ได้แรงมากขึ้น และทำให้ Hyacine นั้นเป็นตัวละครที่แม่งทำได้ 4 อย่างในตัวเดียว heal ก็ได้ทำ damage ก็ได้ buff ก็ได้ แล้วก็แปะ debuff ได้ด้วย ซึ่งก็เรียกได้ว่าตามรอยรุ่นพี่อย่างบ้าบาร่าอิคุโยไปเลยติดๆนะครับคือผมจะเล่าให้ฟังว่ามีช่วงหนึ่งผมเอาน้องไปเล่น damage ด้วยนะ ใส่วุฒิประจำตัวของไอรามุสนี่แหละ แม่งเล่นตัวกดแล้วไม่ออกมา ผมและอย่างเซ็ง แต่ว่าโชคดีนะครับผมที่ Hyacine นั้นก็สามารถใส่ LC ฟรีของร้านเฮอร์ต้าได้เหมือนกัน ซึ่งผลของมันก็คือทำให้ความเร็วของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น 12%และหลังจากผู้สวมใส่ปล่อย skill ต่อสู้ทำให้เป้าหมายฝ่ายเราทั้งหมดสร้าง damage เพิ่มขึ้น 16%เป็นเวลา 3 turn ดังนั้นสำหรับตัวละครในนั้นผมขอไม่แนะนำมันอื่นที่เป็น4ดาวแล้วนะครับ เพราะว่า LC เนี่ยนั้นน่าจะมีใช้กันทุกคนอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไป gambling กับตัวเทากันหมดนะครับ และคำถามนั้นก็คือแล้วเราจะเอาอะไรดีระหว่าง E1 แล้วก็ LC ประจำตัว ถ้าเกิดว่าคุณจะเปิด Hyacine มาอัปเกรดทีม Scale SP E1 นั้นจะดีกว่าประจำตัว แต่ว่ามันก็จะดีกว่าแค่เล็กน้อยเท่านั้น แต่สำหรับ LC ประจำตัวนั้นจะไปได้กับหลากหลายทีมมากกว่า และ boost damage ได้ดีสำหรับทีมทั่วไปด้วย ซึ่งสำหรับผมนั้นผมจะขอใช้ LC ประจำตัวมากกว่า E1 ครับ ตัวของ Hyacine นั้นก็มีปัญหาอยู่ก็คือเรื่องของการวน buff ulti นั่นเอง เพราะว่า cost ของ ulti ของ Hyacine นั้นจะอยู่ที่ 140 และ buff ของ Hyacine นั้นก็อยู่เพียงแค่ 3 turn เพียงเท่านั้น แถมน้องนั้นยังกิน buff ตาม turn ตัวเองอีก ซึ่งมันย้อนแย้งมากๆ เพราะว่าน้องนั้นต้องปั้น speed เยอะด้วยทำให้ buff หมดเร็วมาก นั่นจึงทำให้เรานั้นอยากจะวน ulti ให้ได้บ่อยๆ และเราก็มาดูกันหน่อยดีกว่าว่าเรานั้นจะวน buff ของ Hyacine ยังไงให้ไม่มี downtime ด้วยเชือกพลังงานนั้นเราก็จะได้พลังงานทั้งหมด 131.4 ซึ่งอันนี้นะเราต้องไปลุ้นให้มอนตีแรงๆที่ไอก้าหรือว่า Hyacine สักที หรือว่าเรานั้นโดนเขี่ยเบาๆสัก2ทีก็จะได้พลังงานมาเต็มแล้ว หรือเราอาจจะพึ่งพลังงานภายนอกจากปัจจัยอื่นมาช่วยแทนก็ได้ แต่ว่าผมบอกเลยว่าการกด skill ทุกรอบนะมันอาจจะไม่ practical เพราะนอกจากทีม Scale SP แล้วทีมอื่นๆนั้นมันไม่ได้มี skill point มากด skill ตลอด สำหรับบางทีมที่เป็นทีม Scale SP นั้นก็อาจจะมีไม่พอซะด้วยซ้ำ เช่นทีมเบสที่ต้องใช้ skill point อยู่บ้าง หรือว่าทีมของเอเกลอนเองที่เอเกลอนนั้นก็ต้องกด skill ตลอดเลย ซึ่งนั่นทำให้คุณต้องยอมมีdowntime 1 turn ถ้าเกิดว่าเราดูจากตารางเปรียบเทียบนั้นก็จะได้ผลเดียวกับแบบแรกเลยที่เป็นแบบกด skill ตลอด แต่ว่า rotation แบบที่ 2 นั้นจะนำมาซึ่งข้อเสียอย่างใหญ่หลวงสำหรับทีม Scale HP ก็คือ Max HP 30%ที่คุณจะได้นั้นหายไป ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่า damage ที่คุณทำนั้นก็จะหล่นลงไปด้วย และไอก้าเองนั้นก็ยังโจมตีได้น้อยลงอีก และเราก็มาจบกันที่หัวข้อสุดท้ายก็คือทีม comp นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าทีมที่เป็น Best in Slot Sustain ก็คือทีมน้อง Castorice นั่นเอง ข้อดีของน้องในทีมนี้ก็คือจะเป็นการช่วยน้องข้าวเก็บ ulti และ save เพื่อนร่วมทีมได้ดีมากขึ้น นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นการช่วยเรื่องของ damage และ trick ในการเล่นน้องในทีมของน้องข้าวคือเราต้องวน buff ฟ้าหลังฝนให้ได้เสมอๆ เพราะว่าไหนๆน้องข้าวก็ไม่กิน skill point อยู่แล้ว และสำหรับทีม base แล้วก็ Mayday นั้นก็ไม่ต่างจากทีมน้องข้าวเลย เพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือการวน ulti นี่แหละ เรียกได้ว่าเป็นการทำให้ทีมที่ถอดสมองเล่นเนี่ยต้องนั่งหลังตรงกันบ้างแหละ และส่วนสำหรับทีมทั่วไปเองนั้นน้องก็ใช้ได้ดีเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นทีม The Herta ก็จะมี The Herta อนักซาหรือว่าเจดทิบบี้แล้วก็ Hyacine ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีหลิงชาเนี่ย Hyacine เองก็ถือว่าสามารถช่วยปั่นพลังงานให้กับ The Herta ของพวกเราได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปหาทำเล่นกับเฟยเซียวเองก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าไอก้านั้นเองก็ยังเป็นตัวละครที่โจมตีได้ถี่มากๆ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ถี่เท่าเวนจูรีนแต่ก็สามารถใช้ทดแทนกันได้ และสำหรับใครที่มี LC ประจำตัวนั้นก็สามารถเอาไปเล่นกับทีมแอคการอนเพื่อแปะ debuff เปราะบางก็ถือว่าไม่ได้แย่เลย สำหรับในทีมนี้นั้นเราก็จะไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการวน ulti ของ Hyacine เท่ากับทีม Scale HP ขนาดนั้น
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม HonkaiStarRail บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้อีก พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม สามารถจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมเกมได้ทั้งบนเว็บไซต์และก็ในไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคู่มือการเล่น Hyacine ฉบับสมบูรณ์ ผมบอกตามตรงว่า Hyacine ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่คุ้มค่ามากๆในแง่ของการใช้งาน และเหมาะมากๆสำหรับมือใหม่ เพราะว่าประกันชีวิตที่น้องช่วยทีมนั้นมันทำให้เราสบายใจมากขึ้นจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครคิดเห็นยังไงหรือผมพลาดหรือว่าตกหล่นอะไรไป ก็สามารถพิมพ์พูดคุยแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปถัดไปได้นะฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกัน